สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง พัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการนำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้ง สิบ ข้อ ผ่านการประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกันวิเคราะห์ นำนโยบายและจุดเน้นสู่การปฏิบัติ โดยใช้แนวทางการบริหารแบบมีส่วนร่วม ซึ่งมีตัวแทนผู้บริหารจากกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา ตัวแทนครู ศึกษานิเทศก์ และบุคลากรภายในสำนักงานเขตพื้นที่ ส่งผลให้เกิดแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจคุณภาพ นำพาผู้เรียน เก่ง ดี มีสุข และมีจุดเน้นในการดำเนินงาน แปด ประเด็น ได้แก่ หนึ่ง พัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทย สอง โรงเรียนสวย นักเรียนสดใส ปลอดภัยทุกพื้นที่ สาม พัฒนาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สี่ พัฒนาเด็กปฐมวัยในทุกด้าน ห้า จัดการศึกษาแบบเรียนรวม หก ขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เจ็ด จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและประชาธิปไตย แปด บริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กให้มีคุณภาพ นำเดินงานโดยใช้แนวทาง ห้า เอ แอนด์ พี ซึ่งเป็นการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยเริ่มจากร่วมกันวิเคราะห์ผล ทุกคนสร้างความตระหนักรับรู้สู่การปฏิบัติงานร่วมกัน พร้อมทั้งร่วมกันพิสูจน์ผลที่เกิดขึ้น รับผิดชอบผลที่เกิดขึ้นในทุกขั้นตอน ส่งผลให้เกิดการปฏิบัติงานที่ภาคภูมิใจ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม โดยใช้แนวทางการบริหารแบบมีส่วนร่วมของกลุ่มเครือข่าย ดำเนินงานโดยใช้กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาเป็นฐาน ครูและผู้บริหารมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ แสดงความคิดเห็น วัดและประเมินผล มีส่วนร่วมในการจัดสรรผลประโยชน์ ตลอดทั้งรับผิดชอบผลที่เกิดขึ้นในทุกประการ ส่งผลให้การดำเนินงานผู้เรียนได้เรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ เห็นคุณค่าประวัติศาสตร์ได้อย่างเหมาะสมตามช่วงวัย ผ่านการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน และรับการนิเทศตามความเหมาะสมภายในบริบทของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การเขียนเรียงความประวัติศาสตร์ระดับจังหวัด สถานศึกษาได้รับรางวัลโครงงานคุณธรรมระดับประเทศ สอง การแก้ไขปัญหาการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยใช้แนวทาง ห้า เอ แอนด์ พี ดำเนินงานโดยการสร้างความตระหนักรับรู้ ให้ความสำคัญกับการอ่านออกเขียนได้ พร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนพัฒนานวัตกรรม วิธีการสอน มีการนิเทศติดตามอย่างใกล้ชิด โดยส่งเสริมให้ข้อเสนอแนะ และเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีกระบวนการวัดและประเมินผล ร่วมวิเคราะห์สรุปรายงานผลการพัฒนา ซึ่งทุกกระบวนการเป็นการร่วมมือกันของทุกฝ่าย ผลจากการดำเนินงานพบว่า ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์อยู่ในระดับพอใช้ขึ้นไป หรือมีระดับปรับปรุงลดลง ครูได้รับการส่งเสริมพัฒนาสื่อ สถานศึกษาได้รับการส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตามช่วยเหลือ ส่งผลให้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ โอเน็ต มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง สาม ระบบความปลอดภัย วิธีดำเนินงานด้วยหลักการบริหาร พี ดี ซี เอ P-Plan ขั้นตอนการวางแผน D Do ลงมือปฏิบัติ C Check การกำกับติดตามและประเมินผล A Act ปรับปรุงพัฒนาและรายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษาในสังกัดจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยมีประกาศคำสั่งของโรงเรียน นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา เสริมสร้างทักษะ มีภูมิคุ้มกัน พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง และภัยคุกคามในทุกรูปแบบ ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้รับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับที่ หนึ่ง ระดับยอดเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้แนวทางการบริหารแบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้สถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจคุณภาพ นำพาผู้เรียน เก่ง ดี มีสุข